ผมชอบอยู่บ้าน เพราะบ้านคือความอบอุ่น บ้านผมมีที่ให้พักผ่อนมากมาย จะพายเรือ จะดำน้ำ ขึ้นเขา หรือทำกิจกรรม adventure ก็ไปได้ ปลอดภัยหายห่วง อาหารที่บ้านก็อร่อยมากเลยนะ มีให้เลือกกินหลากหลาย เรื่องวัฒนธรรม ประเพณีไม่ต้องพูดถึง ผสมผสานกันลงตัว มีเสน่ห์ที่มองยังไงก็ไม่เบื่อ ผู้คนแวะเวียนกันมาเยี่ยมชม มาพัก มาผ่อนคลาย ผู้คนชอบช่วยเหลือแบ่งปัน เราอยากให้ทุกคนมีความสุขแบบที่เรามี ไม่ว่าที่ไหนในเมืองไทยก็คือบ้าน บ้านของผม